องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และเยี่ยมชมโรงเรียนศาสตร์พระราชา วิทยาเขตบ้านกู่เต้า ตำบลโยนก อำเภอเชียงแสน ซึ่งได้น้อมนำหลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่ 9 จัดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามรอยศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจัดการเรียนการสอนระดับอนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา มีนักเรียน 1,531 คนค่ะ
ทั้งนี้โรงเรียนมีความต้องการด้านโปรแกรมวัดแววความถนัดจากลายนิ้วมือ ปรับปรุงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้มีความเสถียร เพิ่มเครือข่ายความร่วมมือเชื่อมโยงระบบสะสมหน่วยการเรียน โครงการจัดตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 วิทยาเขตห้วยเกียน บนพื้นที่ 48 ไร่ โครงการจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคเชียงแสนนานาชาติ รูปแบบการบริหารจัดการตามแนวทางโรงเรียนนิติบุคคลแบบสมบูรณ์แบบ การจัดสรรอัตรากำลังข้าราชการครู และก็บุคลากรการสอนตามแผนการเรียนที่หลากหลาย และก็การพัฒนาผู้บริหารครูบุคลากรยุคใหม่ หัวใจนำทางในรูปแบบ onsite ออนไลน์ และก็เขาเรียกอะไรออฟไลน์ด้วยนะครับมีทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ